ความลับที่ทรงพลังที่สุด ในการทำให้คนยอมทำตามที่คุณบอก ไม่ได้อยู่ที่การบังคับ แต่มันซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทุกคน และมีเพียง ห้ากฎง่ายๆเท่านั้นที่จะปลดล็อกมันได้ คุณพร้อมที่จะรู้ความจริงนี้แล้วหรือยังครับ ทำไมคนบางคนถึงมีอิทธิพลกับคนอื่นได้อย่างน่าประหลาดใจ พวกเขาใช้คำพูดไม่กี่ประโยค โน้มน้าวเพียงเล็กน้อย คนรอบข้างก็ดูเหมือนจะพร้อมใจคล้อยตามไปซะทุกอย่าง มันเหมือนกับว่าพวกเขามีพลังวิเศษบางอย่างที่สามารถควบคุมจิตใจคนได้เลยทีเดียว หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของพรสวรรค์เสน่ห์ที่ติดตัวมาแต่เกิด หรือเป็นความสามารถพิเศษที่ฝึกฝนกันไม่ได้ แต่ถ้าผมจะบอกคุณล่ะครับ ว่าสิ่งที่ดูเหมือนพลังวิเศษนั้น แท้จริงแล้วมันคือวิทยาศาสตร์ มันคือกลไกทางจิตวิทยาที่สามารถอธิบายได้ เรียนรู้ได้ และที่สำคัญที่สุดคือนำไปใช้ได้ วันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับที่ว่านั้นกันครับ เราจะมาเจาะลึกถึง ห้า กฎจิตวิทยาที่เป็นรากฐานของการโน้มน้าวใจมนุษย์ กฎเหล่านี้ไม่ใช่เวทมนต์คาถา ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่เป็นผลลัพธ์จากงานวิจัยด้านจิตวิทยาสังคมที่โด่งดัง และได้รับการยอมรับมานานหลายทศวรรษ มันคือปุ่มลัดในสมองของมนุษย์ ที่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะกดปุ่มนั้นอย่างถูกต้อง คนก็จะยอมทำตามที่คุณบอก โดยที่พวกเขารู้สึกเต็มใจ และอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกชักจูงอยู่ เป้าหมายของคลิปนี้ไม่ใช่การสอนให้คุณไปบงการชีวิตใคร แต่เพื่อให้คุณเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์อย่างลึกซึ้งขึ้น เพื่อให้คุณสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือให้คุณรู้เท่าทัน เมื่อมีคนอื่นพยายามจะใช้กฎเหล่านี้กับคุณ นี่คือความรู้ที่จะมอบอิสรภาพทางคิดให้กับคุณอย่างแท้จริง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มไขความลับข้อแรกกันเลยครับ ก่อนที่เราจะลงลึกไปในแต่ละกฎ เราต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนครับว่า มนุษย์เรานั้นไม่ได้ตัดสินใจทุกเรื่องด้วยเหตุผลทั้งหมดเสมอไป ในทางกลับกัน สมองของเรามักจะมองหาทางลัด หรือที่เรียกว่า heuristic เพื่อประหยัดพลังงานในการคิดวิเคราะห์เรื่องต่างๆ ในแต่ละวัน ซึ่งทางลัดเหล่านี้แหละ คือช่องทางที่กฎแห่งการโน้มน้าวใจ จะเข้ามาทำงานของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด กฎเหล่านี้มันทรงพลังก็เพราะว่ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ แต่มันฝังรากลึกอยู่ในสัญชาตญาณการเอาตัวรอด และวิวัฒนาการทางสังคมของมนุษย์เรามันนับแสนปีแล้ว เอาล่ะครับ เรามาเปิดไพ่สามใบแรกเลยดีกว่า สามกฎนี้เป็นกฎที่คุณเจอในชีวิตประจำวันบ่อยที่สุด แต่ก็อาจจะไม่เคยสังเกตมันอย่างจริงจังมาก่อนเลยครับ กฎข้อที่ หนึ่ง คือ กฎแห่งความสอดคล้องและภาระผูกพัน หรือ commitment and consistency พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ มนุษย์เรานั้นมีแรงขับเคลื่อนภายในที่รุนแรงมาก ที่จะทำตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองเคยพูด เคยเขียน หรือเคยตัดสินใจไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการกระทำนั้นเกิดขึ้นต่อหน้าสาธารณชน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ เพราะการเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ถูกมองว่าเป็นคุณสมบัติของคนที่มีเหตุผล มั่นคง และน่าเชื่อถือ ในทางกลับกัน การเป็นคนโลเล กลับคำพูด จะถูกมองเป็นลักษณะของคนที่อ่อนแอ และไม่น่าไว้วางใจ ดังนั้นจิตใต้สำนึกของเราจึงพยายามอย่างยิ่ง ที่จะรักษาภาพลักษณ์ของการเป็นคนสอดคล้องเอาไว้ เทคนิคที่โด่งดังที่สุดจากกฎข้อนี้ก็คือ เทคนิคสอดเท้าเข้าประตู หรือ Foot in the door เทคนิคครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่นักวิจัยไปขอให้เจ้าของบ้านติดป้ายรณรงค์ขับรถอย่างปลอดภัย ซึ่งเป็นป้ายขนาดใหญ่ และดูไม่สวยงามเลย ไว้ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ปฏิเสธครับ มีเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ยอม แต่กลับอีกกลุ่มหนึ่งนักวิจัยเปลี่ยนวิธีครับ พวกเขาเริ่มต้นด้วยการไปขอให้เจ้าของบ้าน ติดสติกเกอร์เล็ก ๆ ขนาดแค่ สาม นิ้ว ที่เขียนว่าเป็นผู้ขับขี่ที่ปลอดภัย ไว้ที่มุมหน้าต่าง ซึ่งเป็นคำขอที่เล็กน้อยมาก จนคนส่วนใหญ่ยอมทำตาม หลังจากนั้นอีก สอง สัปดาห์ นักวิจัยกลุ่มเดิมกลับไปที่บ้านหลังเดิม แล้วขอให้พวกเขาติดป้ายขนาดใหญ่และไม่สวยงามอันเดิมนั่นแหละฮะ ผลลัพธ์น่าทึ่งมากครับ คราวนี้มีคนยอมติดป้ายยักษ์ในสนามหญ้าหน้าบ้านถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เห็นอะไรไหมครับ เมื่อคนเราได้ผูกมัดตัวเองเข้ากับแนวคิดบางอย่างไปแล้ว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ฉันคือคนที่สนับสนุนการขับขี่ที่ปลอดภัย พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะยอมทำตามคำขอที่ใหญ่ขึ้น และสอดคล้องกับแนวคิดเดิม เพื่อรักษาความเสมอต้นเสมอปลายของตัวเองเอาไว้ ในชีวิตจริง เทคนิคนี้ถูกใช้อยู่ตลอดเวลาครับ ตั้งแต่ที่นักขายพยายามถามคำถามให้คุณตอบว่าใช่ไปเรื่อยๆ เช่น คุณอยากได้สินค้าคุณภาพดีในราคาที่คุ้มค่าใช่ไหมครับ ไปจนถึงการที่แอปพลิเคชันให้คุณทดลองใช้ฟรีก่อน เมื่อคุณผูกมัดตัวเองด้วยการลงทะเบียนและใช้งานมันไปแล้ว การตัดสินใจจ่ายเงินเพื่อใช้ต่อก็จะง่ายขึ้นมากครับ หรือแม้แต่การที่คุณเซ็นชื่อลงในคำร้องออนไลน์ เพื่อสนับสนุนเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นการสร้างภาระผูกพันเริ่มต้น ที่จะนำไปสู่การขอความร่วมมือในเรื่องที่ใหญ่ขึ้น เช่น การบริจาคเงิน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมในอนาคตได้นั่นเองครับ กฎข้อที่ สอง คือ หลักการพิสูจน์ทางสังคม หรือ social proof ครับ นี่คือหนึ่งในกฎที่ทรงพลังที่สุดในยุคดิจิทัลเลยครับ หลักการของมันง่ายมากคือ เมื่อคนเราไม่แน่ใจว่าจะต้องคิด พูดหรือทำอะไร พวกเขาจะมักมองไปที่คนอื่น และทำตามสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังทำกันอยู่ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าทุกคนทำแบบนี้มันก็คงจะถูกต้องแล้วล่ะ สัญชาตญาณนี้มันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราครับ เพราะในสมัยดึกดำบรรพ์การทำตามฝูงชนหมายถึงความปลอดภัย การแตกแยกออกจากกลุ่มอาจหมายถึงความตายได้เลยทีเดียว คุณเคยเห็นร้านอาหารสองร้านอยู่ติดกันไหมครับ ร้านหนึ่งมีคนต่อคิวยาวเหยียด ส่วนอีกร้านหนึ่งกลับเงียบเหงา ทั้งๆที่คุณไม่เคยลองชิมทั้งสองร้าน แต่ในใจคุณคงเอนเอียงไปแล้วว่า ร้านที่คนเยอะต้องอร่อยกว่าแน่นอน นั่นแหละครับ คือ social proof ที่กำลังทำงานอยู่ หรือเวลาที่คุณเลือกซื้อของออนไลน์ คุณดูอะไรครับ รีวิวจากผู้ใช้งานจริง ยอดขายอันดับหนึ่ง สินค้าที่คนส่วนใหญ่เลือกซื้อ ทั้งหมดนี้คือการใช้หลักการพิสูจน์ทางสังคม เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และกระตุ้นการตัดสินใจของคุณ พลังของมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ มันสามารถทำให้คนหัวเราะตามเสียงหัวเราะที่อัดไว้ในซิทคอมได้ ทั้งๆที่มุกอาจจะไม่ตลกเลยด้วยซ้ำ มันสามารถทำให้คนยอมลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ เพียงเพราะเห็นว่าคนอื่นๆ ก็กำลังแห่กันไปลงทุนเหมือนกัน ในแง่ของการสร้างเสน่ห์ ถ้าคุณสามารถทำให้คนอื่นเห็นว่า มีคนจำนวนมากชื่นชมคุณ ยอมรับคุณ หรือเห็นด้วยกับแนวคิดของคุณ คนใหม่ๆที่เข้ามาก็จะถูกโน้มน้าวให้รู้สึกแบบเดียวกันได้ง่ายขึ้นมากครับ เพราะมันเหมือนกับการบอกพวกเขาว่า นี่คือตัวเลือกที่ปลอดภัย และได้รับการยอมรับจากสังคมแล้ว และความน่ากลัวที่สุดของกฎข้อนี้ก็คือ เรามักจะตกเป็นเหยื่อของมันโดยไม่รู้ตัวครับ เราเชื่อตามๆกันไป โดยไม่ได้หยุดคิดวิเคราะห์ว่า คนส่วนใหญ่ที่ทำแบบนั้น เขาทำไปเพราะมีข้อมูลที่ดีกว่าเราจริง ๆ หรือพวกเขาก็แค่ทำตามคนอื่นต่อๆกันมาเป็นทอดๆเหมือนกับเรากันแน่นะครับ มาถึงกฎข้อที่ สาม ของช่วงแรกนี้นะครับ คืออิทธิพลของอำนาจหรือ authority มนุษย์เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กให้เชื่อฟังและเคารพผู้มีอำนาจครับ เริ่มจากพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ตำรวจ ไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ สังคมสอนเราว่าการทำตามผู้มีอำนาจเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมีประโยชน์ ในขณะที่การท้าทายอำนาจเป็นสิ่งที่ผิดและเสี่ยงอันตราย กลไกนี้ทำให้สังคมโดยรวมสงบสุขและเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ แต่มันก็เป็นช่องโหว่ทางจิตใจที่ใหญ่มากเช่นกัน เรามักจะเชื่อแนะนำของคนที่ใส่เสื้อกลาวว่าเป็นหมอ โดยไม่จำเป็นต้องเห็นใบประกอบโรคศิลปะของเขาด้วยซ้ำ เราพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของคนที่ใส่เครื่องแบบ โดยไม่ได้ตั้งคำถามถึงความสมเหตุสมผลของคำสั่งนั้นเลย และเรามักจะให้น้ำหนักของคนใหญ่โตอย่าง ซี อี โอ หรือผู้เชี่ยวชาญมากกว่าคนทั่วไป นี่ไม่ใช่แค่ตัวของบุคคลนะครับ แต่ยังรวมถึงสัญลักษณ์ของอำนาจด้วยเช่น ยศ ตำแหน่ง เสื้อผ้าหรูหรา หรือรถยนต์ราคาแพง สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างภาพลักษณ์ของความน่าเชื่อถือและอำนาจขึ้นมาได้ แม้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคนคนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ตามครับ การทดลองสุดคลาสสิกที่แสดงให้เห็นถึงพลังอันน่าสะพรึงของกฎข้อนี้ก็คือ การทดลองของ Milgram Experiment ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ที่ผู้เข้าร่วมการทดลองถูกสั่งโดยนักวิทยาศาสตร์ในชุดกลาวสีขาว ให้ปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตคนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักแสดง โดยเพิ่มความแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ตอบคำถามผิด แม้ว่าผู้ถูกช็อกจะร้องโวยวายด้วยความเจ็บปวด และร้องขอให้หยุด แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังคงยอมทำตามคำสั่งของผู้มีอำนาจ ที่ยืนยันว่าการทดลองนี้จำเป็นต้องดำเนินต่อไปต่อไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว ผลลัพธ์นี้มันชี้ให้เห็นความจริงที่น่าอึดอัดใจครับ ว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละ สามารถทำเรื่องที่ขัดต่อมโนธรรมของตัวเองได้อย่างง่ายดายเพียงแค่มีผู้มีอำนาจมาเป็นคนสั่งการแล้วรับผิดชอบแทน ในชีวิตประจำวัน กฎข้อนี้ถูกใช้ในการโฆษณาอยู่เสมอครับ ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำยาสีฟันยี่ห้อนี้ หรือการจ้างผู้เชี่ยวชาญมาให้ความเห็นสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ดังนั้นการเข้าใจกฎข้อนี้จึงสำคัญมากในการป้องกันตัวเอง เราต้องเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามกับอำนาจอย่างมีเหตุผลครับ ต้องแยกแยะระหว่างผู้มีอำนาจที่แท้จริง กับสัญลักษณ์ของอำนาจ และต้องถามตัวเองเสมอว่า คนคนนั้นเชี่ยวชาญในเรื่องที่กำลังพูดอยู่จริงหรือเปล่า และพวกเขามีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรจากการที่เราจะเชื่อฟังเขาหรือเปล่า สามข้อที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าทรงพลังมากเลยใช่ไหมครับ แต่ภาพทั้งหมดมันจะยังไม่สมบูรณ์ถ้าขาดอีกสองกฎที่เหลือนี้ไปครับสองกฎสุดท้ายนี่แหละ ที่จะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่จะเปิดเผยพลังที่แท้จริง ในการควบคุมสถานการณ์ และสร้างเสน่ห์ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมให้คุณได้เห็น และนี่คือกฎข้อที่ สี่ ครับ กฎแห่งการตอบแทน หรือ Reciprocity กฎข้อนี้อาจจะเป็นกฎที่เรียบง่ายที่สุด แต่ก็เป็นหนึ่งในกฎที่ฝังลึกในวัฒนธรรมของมนุษย์ทั่วโลกมากที่สุดเช่นกันครับ หลักการของมันคือมนุษย์เรามีความรู้สึกเป็นหนี้อย่างรุนแรง เมื่อได้รับอะไรจากใครบางคนแล้ว จะรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ จนกว่าจะได้ตอบแทนบุญคุณนั้นกลับไป ความรู้สึกนี้มันส่งพลังมากครับ จนสามารถทำให้เรายอมทำตามคำขอของคนที่เราไม่ชอบหน้าได้เลย เพียงเพราะเขาได้ให้อะไรบางอย่างกับเราก่อน คุณเคยได้รับตัวอย่างสินค้าให้ทดลองใช้ฟรีไหมครับ หรือเคยมีเพื่อนร่วมงานอาสาช่วยงานเล็กๆ น้อยๆ ของคุณ โดยที่คุณไม่ได้ร้องขอหรือเปล่า หรือแม้แต่การที่พนักงานเสิร์ฟให้ลูกอมพิเศษมาพร้อมกับบิลค่าอาหาร นั่นไม่ใช่แค่ความใจดีเสมอไปนะครับ แต่มันคือการใช้กฎแห่งการตอบแทนอย่างชาญฉลาด เมื่อเรารับของฟรีหรือความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ นั่นมาแล้ว ในใจของเราจะเกิดภาระผูกพันบางอย่างขึ้นมาโดยอัตโนมัติทำให้เมื่ออีกฝ่ายร้องขอบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมาในภายหลัง เช่น การซื้อสินค้าขนาดจริง การขอให้ช่วยงานที่ใหญ่กว่าเดิม หรือการให้ทิปที่มากขึ้น เราจะรู้สึกว่ามันยากมากที่จะปฏิเสธ เทคนิคขั้นสูงของกฎข้อนี้ก็คือ การปฏิเสธแล้วค่อยถอย rejection then retreat ครับ มันทำงานแบบนี้ครับ คนที่ต้องการโน้มน้าวคุณจะเริ่มต้นด้วยการยื่นข้อเสนอที่ใหญ่มากๆ จนคุณแทบจะต้องปฏิเสธอย่างแน่นอน เช่น คุณช่วยบริจาคเงินให้มูลนิธิของเราสัก ห้าพัน บาทได้ไหมครับ ซึ่งคุณปฏิเสธ ซึ่งเขาก็คาดไว้อยู่แล้ว เขาก็จะถอยมาที่ข้อเสนอที่เล็กกว่า ซึ่งเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของเขาตั้งแต่แรก เช่น ถ้าอย่างนั้นช่วยซื้อคุกกี้การกุศลกล่องนี้ในราคา หนึ่งร้อย บาทแทนได้ไหมครับ ในสถานการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นในใจคุณรู้ไหมครับ หนึ่ง. คุณรู้สึกว่าอีกฝ่ายยอมลดข้อเสนอลงให้คุณ มันเหมือนกับเขาได้ให้อะไรบางอย่างกับคุณคือการยอมถอย สอง. เมื่อเทียบกับข้อเสนอแรกที่ใหญ่โตมโหฬาร ข้อเสนอที่ สอง จึงดูเล็กน้อยและสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที การผสมผสานของสองความรู้สึกนี้ทำให้โอกาสที่คุณจะยอมตกลงกับข้อเสนอที่ สอง นั้นสูงขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ กฎแห่งการตอบแทนนี้ถูกใช้ในทุกระดับ ตั้งแต่การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ ไปจนถึงความสัมพันธ์ส่วนตัว การให้ก่อนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์คำชมเชย หรือความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ คือการสร้างเครดิตทางจิตใจที่คุณสามารถเบิกถอนมาใช้ได้ในอนาคตครับ และแล้วเราก็มาถึงกฎข้อสุดท้าย กฎข้อที่ ห้า กฎแห่งความชอบหรือ liking กฎข้อนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้อยู่แล้ว แต่เบื้องลึกของมันซับซ้อนกว่านั้นมากครับ หลักการพื้นฐานคือเรามีแนวโน้มที่จะตอบตกลงกับคำขอของคนที่เรารู้จัก และชื่นชอบได้ง่ายกว่าคนที่เราไม่รู้จัก หรือไม่ชอบหน้าคำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คนเราชอบกัน จิตวิทยาสังคมได้ค้นพบปัจจัยหลักๆ อยู่หลายข้อครับ ข้อแรกคือความน่าดึงดูดทางกายภาพ หรือ physical attractiveness ครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ราศีหรือ halo effect ที่คนหน้าตาดีมักจะถูกมองว่ามีคุณสมบัติอื่น ๆ พ่วงมาด้วยอัตโนมัติ เช่น เป็นคนฉลาดกว่า เก่งกว่า และซื่อสัตย์กว่า ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่จริงเสมอไปนะครับ แต่มันคืออคติที่เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของเราครับ ข้อที่ สอง คือความคล้ายคลึงกันหรือ similarity เราชอบคนที่มีอะไรคล้ายๆกับเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็น ภูมิหลัง บุคลิกภาพ หรือแม้แต่สไตล์การแต่งตัว พนักงานขายที่เก่งกาจมักจะพยายามหาจุดร่วมกับลูกค้าให้เจอโดยเร็วที่สุดเสมอ อ้าว คุณก็จบจากที่เดียวกับผมเลยครับ หรือผมก็ชอบดูกีฬาทีมนี้เหมือนกันเลย ประโยคเหล่านี้ไม่ใช่การชวนคุยธรรมดานะครับ แต่มันคือการสร้างสะพานแห่งความชอบครับ ข้อที่ สาม คือคำเชยหรือ compliment ครับ ใครๆก็ชอบได้รับคำชมครับ คำชมทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง และเราก็จะรู้สึกดีกับคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นด้วย แม้ว่าบางครั้งเราจะรู้ทั้งรู้ว่าคำชมนั้นอาจจะไม่ได้จริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่มันก็ยังได้ผลอยู่ดีครับ และข้อที่ สี่ คือความร่วมมือหรือ cooperation เราจะรู้สึกชอบคนที่เราเคยร่วมมือร่วมใจกันทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยกัน การสร้างสถานการณ์ที่ทำให้คุณและอีกฝ่ายอยู่ในทีมเดียวกันที่ต้องต่อสู้กับปัญหา หรือศัตรูร่วมกัน จะสร้างความผูกพันและความชอบได้เร็วมากครับ กฎแห่งความชอบอธิบายได้ว่าทำไมการตลาดแบบบอกต่อ หรือการขายตรงถึงได้ผลดีนัก เพราะเรามักจะซื้อของจากเพื่อนหรือคนในครอบครัวได้ง่ายกว่าจากคนแปลกหน้า และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมภาพลักษณ์ถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างเสน่ห์และการโน้มน้าวใจนั่นเองครับ มาถึงจุดนี้คุณได้รู้ความลับของกฎจิตวิทยาทั้ง ห้า ข้อแล้ว แต่จุดหักเหที่สำคัญที่สุด และเป็นแก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ มันไม่ใช่แค่การที่คุณได้รู้ว่ากฎเหล่านี้ทำงานอย่างไรนะครับ แต่มันคือการที่คุณตระหนักรู้ว่า ตัวคุณเองนี่แหละที่ถูกควบคุมด้วยกฎเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาในทุกๆวันของชีวิต ทุกครั้งที่คุณเลือกซื้อของตามรีวิว คุณกำลังทำตามกฎ Social Proof ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเกรงใจเพื่อนร่วมงานที่เคยช่วยคุณไว้ คุณกำลังอยู่ใต้อิทธิพลของกฎ Reciprocity และทุกครั้งที่คุณเชื่อมั่นในคำพูดของผู้เชี่ยวชาญ โดยไม่ตั้งคำถาม คุณกำลังยอมจำนนต่อกฎ Authority และทุกครั้งที่คุณเผลอใจอ่อนกับพนักงานขายที่ยิ้มแย้มและชวนคุยถูกคอ คุณกำลังพ่ายแพ้กับกฎ Liking เมื่อคุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้แล้ว มุมมองที่คุณมีต่อโลกจะเปลี่ยนไปครับ คุณจะไม่ได้เป็นแค่ผู้ถูกกระทำอีกต่อไป แต่คุณจะเป็นผู้เล่นที่มองเห็นกลไกของเกมนี้ จากมุมที่สูงกว่า คุณจะเริ่มมองเห็นเมทริกซ์ของการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม คุณจะรู้ทันได้ในทันทีเมื่อมีคนพยายามใช้กฎข้อใดข้อหนึ่งกับคุณ และเมื่อคุณรู้ทัน คุณก็จะมีอำนาจครับ คุณจะมีพลังในการหยุดคิดสักนิด แล้วถามตัวเองว่า ฉันทำสิ่งนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ หรือฉันทำไปเพราะกำลังตกอยู่ใต้อิทธิพลทางจิตวิทยาบางอย่างกันแน่ นี่แหละครับคืออิสรภาพทางจิตวิทยาที่แท้จริง คือการเป็นนายของความคิดและการตัดสินใจของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ พลังในการโน้มน้าวผู้อื่นนั้นเป็นเพียงผลพลอยได้ที่น่าสนใจ แต่พลังในการเข้าใจและควบคุมตัวเองต่างหากคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากการเรียนรู้เรื่องนี้ สรุปอีกครั้งนะครับ กฎทั้ง ห้า ข้อนี้ได้แก่ กฎแห่งความสอดคล้องและภาระผูกพัน commitment and consistency หลักการพิสูจน์ทางสังคม social proof อิทธิพลของอำนาจ authority กฎแห่งการตอบแทน reciprocity และกฎแห่งความชอบ liking ไม่ใช่แค่เครื่องมือสร้างเสน่ห์นะครับ แต่มันคือกุญแจที่ไขเข้าไปสู่ความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ จำไว้เสมอครับว่า พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เสมอ ขอให้คุณใช้ความรู้นี้อย่างชาญฉลาด สร้างสรรค์และมีจริยธรรม เพื่อยกระดับการสื่อสารและความสัมพันธ์ของคุณให้ดียิ่งขึ้นไป คุณล่ะครับ กฎข้อไหนที่คุณรู้สึกว่าเจอในชีวิตประจำวันมากที่สุด หรือมีประสบการณ์ครั้งไหนที่คุณรู้ตัวเลยว่ากำลังโดนใช้กฎเหล่านี้อยู่บ้าง คุณสามารถคอมเมนต์และแชร์ความเห็นของคุณเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนอยากอ่านเรื่องราวของคุณ และสุดท้ายหากคุณชอบเนื้อหาเรื่องราวต่างๆ ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ขอให้ผู้ฟังจงโชคดี สวัสดีครับ